สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าเป็นกล้องจุลทรรศน์ขนาด หกร้อย เท่าสำหรับเด็กนะครับ ซูม หกร้อย เท่า เอ เอ็กซ์ เอส หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ ตัวนี้นั่นเองนะ หน้าตาสภาพแพ็กเกจจะเป็นอย่างนี้นะครับ ของเยอะแยะเลย นะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะแกะกล่องมาให้ดูนะครับ หน้าตาสภาพจะเป็นแบบนี้ ไม่หลุดเฟรมนะ ก็จะมีตัว เอ่อ กล้องจุลทรรศน์นะ มีคีมสำหรับหนีบ หนีบจับนะครับ หนีบจับวัตถุเล็กๆที่มองที่เรามองไม่ค่อยเห็น นะ มีตัวตัวช่วยคีบกับช่วยเขี่ย ให้นะครับ เออ แล้วก็มี เออมีถาดสไลด์กระปุกใส เออมีกระปุกใสนะครับ มีถาดสไลด์อยู่สี่อัน มีสำรองอยู่สี่อันนะ มีตัวอย่างอยู่หนึ่ง นะ ผมจะเอาตัวอย่างออกมาก่อน เออ ก็มีกระปุกตัวนี้ไว้สำหรับใส่เชื้อโรคนะครับ อืม ประมาณนี้เป็นตัวอย่างของเชื้อโรคให้เราเอาไว้ใส่แล้วทดลองดูสำหรับเด็กนะฮะ มันจะเป็นขุยๆเล็กๆนะ เป็นเชื้อราสักอย่าง นี่แหละ อืม แล้วก็มี สติกเกอร์สำหรับติดป้ายชื่อตัวนี้นะครับ พลาสติกปลายแหลมนะครับ ตัวนี้ นะสติกเกอร์หน้าตาจะเป็นแบบนี้ อ้าวร่วง นะ ร่วงลงไปไหนเนี่ย นะ เอาไว้ติดกับอะไรเหรอ ไว้ติดกับ อ่า ถาดสไลด์ตัวนี้นะครับ ไว้สำหรับวางวัตถุ นะ ตัวกล้องตัวนี้นะครับ จะมีฝาปิดมาให้ด้วยนะครับ มีฝาปิดมาให้ด้วยกันเลนกันเลนมัน อ่าสกปรกนะ สำหรับกล้องอัจฉริยะตัวนี้นะครับ กล้องจุลทรรศน์ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเด็ก นะ เหมาะสำหรับเด็กมากกว่า ก็ถึงพูดถึงวิธีใช้นะ มันเป็นอุปกรณ์สำหรับเด็กให้เด็กนำมาเรียนรู้นะ สอนให้ช่างคิด ถ้าสังเกตอะไรประมาณนี้นะ ในการเพิ่มทักษะ ทางพัฒนาการทางสมองนะ มันเป็นกล้องจุลทรรศน์สำหรับเด็ก สีสันเลยดูเป็นแบบว่าเหมาะกับเด็กมาก สีสดใสอย่างนี้ เลือกการขยายได้ตั้งแต่หนึ่งร้อย สามร้อย แล้วก็หกร้อยเท่านะ ให้เด็กๆได้มองสิ่งต่างๆที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะฮะ สิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็ก พืช ทำการทดลองการสอนนะฮะ โดยโดยกล้องจุลทรรศน์ราคาถูกนะฮะ มันเป็นกล้องจุลทรรศน์ที่เหมาะสำหรับครูบาอาจารย์ได้ซื้อไว้ติดตามห้องเรียนนะ ห้องวิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้นะ สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กพืชทำการทดลองการสอนด้วยการสอนจุลทรรศน์นะ ด้วยการ ด้วยกล้องจุลทรรศน์ราคาถูกราคาสบายกระเป๋านะครับ ขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบาพกพาไปได้ทุกที่นะครับ นะเหมาะสำหรับในห้องเรียน เหมาะสำหรับโรงเรียน จริงๆก็นำมาใช้ที่บ้านได้นะครับสำหรับสินค้าตัวนี้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็น อุปกรณ์สำหรับห้องเรียนเสมอไป ใช้ได้ทั้งเด็กทั้งเด็กและผู้ใหญ่นั่นแหละครับ กล้องจุลทรรศน์หกร้อยเท่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมครบครันนะ ผลิตผลิตมาพลาสติกขนาดเกรด A นะครับ ผลิตมาจากพลาสติกขนาดเกรด A ไม่เป็นอันตรายต่อเด็กนะครับ ช่วยเพิ่มทักษะการเรียนรู้สำหรับเด็กได้เป็นอย่างดีนะ หากท่านใดกำลังมองหาของขวัญพิเศษให้เด็กๆก็ตัวนี้เลยฮะ ไมโครสโคปหกร้อยฮะ ก็แนะนำกันไป จะมีตัวหนีบสำหรับหนีบถาดสไลด์ตัวนี้นะครับ อ่ะทำให้ดู แล้วก็นำมาหนีบ หนีบตรงนี้ หนีบให้มันพอดี นะ แล้ววิธีใช้ของเราก็คือ เราก็ใช้ตาส่องไปตรงนี้แหละแต่ทีเนี้ยก่อนจะส่องนะครับคุณให้นำถ่านมาใส่กับอุปกรณ์ตัวนี้ก่อนซึ่งถ่านเราจะใส่กันตรงที่ตูดมันเนี่ยครับ เป็นถ่าน เอ เอ สองก้อนนะครับ ซื้อมาใส่เสียบไปก่อน มันจะเป็นตัวจ่ายพลังงานไฟฟ้า ให้กับหลอดไฟที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับวิธีใช้แล้วก็หมุน หมุนหมุนตัวนี้นะครับ เนี่ยที่เป็นกระจกเนี่ยหมุนด้านไฟด้านหลอดไฟขึ้นไปข้างบนเห็นไหมครับจะมีไฟส่องขึ้นมา เราก็จะได้มองเห็น มองเห็นได้ง่ายๆเราก็มีปรับความสูงตรงนี้นะครับสูงต่ำตรงนี้ปรับใกล้ปรับไกลปรับความใกล้กับความไกลให้ เอ่อมองใกล้มองไกลให้มองให้ได้ชัดได้ละเอียดนะเป็นการปรับโฟกัสนะ เดี๋ยวเราเอ่อจะมีปรับนะครับเห็นตัวเลขไหมครับตอนนี้ผมอยู่ที่เอ่อระดับ เอ่อ หนึ่งร้อยเท่านะครับ ตอนนี้ซูมแล้วก็มาที่หกร้อยเท่าเอ้ยหนึ่งร้อยก่อนหมุนไปทางขวานะครับอันนี้สามร้อยเท่าแล้ว อันนี้หกร้อยเท่าคือซูมใกล้สุดของมันแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเอากล้องโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์มาถ่ายให้ดูนะว่าหน้าตาเป็นยังไง ก็คงต้องอย่างนี้เพราะเรามองไม่เห็น นะผมจะพยายาม ทำให้คุณผู้ชมเห็นนะ มันมองไม่เห็นภาพเท่าไหร่โอเค อืม อันที่จริงผมว่า โอเคเห็นแล้วครับเห็นไหมครับ เห็นเห็นเป็นเชื้อโรคนะฮะ ความจริงแสงมันจ้ามากคุณอาจจะมองไม่เห็นจากจอ โทรศัพท์แต่คุณต้องมามองด้วยตากับตาตัวเองครับแสงมันจ้ามาก เนี่ยครับ โอเคโอเค ขยับมาหน่อย ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้จะมีจริงมันชัดกว่านี้นะครับ โทรศัพท์ยังไม่โฟกัสเลยมาก โอเค เนี่ยครับหน้าตาของมันนะครับเป็นแบคทีเรียที่อยู่ในกระจกตัวนั้นนะครับในถาดสไลด์ตัวนั้นนะครับ ที่ไฟกำลังส่องเข้ามาจากกล้อง นี่แหละครับ ผมจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคุณต้อง อ่า คุณต้องมาดูด้วยตัวเองนะคือดีสายตาคนเรากับสายตากล้องไม่เหมือนกันยิ่งเป็นอ่าไฟส่องมาจากข้างล่างเนี่ยโทรศัพท์ผมโทรศัพท์ที่เราถ่ายอยู่เนี่ย กล้องที่ถ่ายอยู่นี่ก็บางทีอาจจะรับแสงไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะมันจะค่อยๆโฟกัส นะครับ แต่ไม่เป็นไรก็ประมาณนี้แหละครับ สำหรับสินค้าตัวนี้ครับลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรที่อยู่ข้างล่างนี้สองเบอร์เลยหรือติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์อยู่ข้างบนนี้นะ นะครับติดต่อกับสินค้าติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้นะครับแล้วก็อย่าลืม subscribe ติดตามคลิปรีวิวสินค้านี้กันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ